อนุสัญญาออตตาวาที่ห้ามการใช้สะสม ผลิต และโอนย้ายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งสำคัญจากสถานการณ์ความขัดแย้งในโลกยุคปัจจุบัน ที่ส่งผลให้ประเทศภาคีบางส่วนประกาศถอนตัวจากอนุสัญญาดังกล่าว โดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคงของประเทศ รับฟังรายละเอียดจากรายงานนี้ค่ะ
อนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้ สะสม ผลิต และโอนย้ายทุ่นระเบิดสังหารบุคคล และการทำลายทุ่นระเบิด หรืออนุสัญญาออตตาวา ซึ่งลงนามที่กรุงออตตาวาของแคนาดาเมื่อปี 2540 และมีผลบังคับใช้ในปี 2542 ถือเป็นข้อตกลงฉบับแรกๆ ที่ห้ามการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ ที่มีการใช้อย่างแพร่หลายในเวลานั้น เนื่องจากหลายประเทศมองว่าทุ่นระเบิดสังหารบุคคล เป็นภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบกับพลเรือน และเห็นถึงความจำเป็นของการหยุดความสูญเสียที่เกิดจากทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ปัจจุบันมี 165 ประเทศทั่วโลกที่ร่วมเป็นประเทศภาคีของอนุสัญญาออตตาวาซึ่งมีพันธกิจสำคัญในการห้ามใช้ สะสม ผลิต และโอนย้ายทุ่นระเบิดสังหารบุคคล นอกจากนี้ยังต้องทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่มีอยู่ในครอบครอง และทำลายทุ่นระเบิดทั้งหมดในพื้นที่ควบคุม รวมทั้งช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิด และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศในการปฏิบัติตามอนุสัญญาออตตาวา ความสำเร็จของอนุสัญญาออตตาวาช่วยให้จำนวนผู้เสียชีวิตจากทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ จากกว่า 25,000 รายต่อปีในช่วงก่อนที่อนุสัญญาออตตาวาจะมีผลบังคับใช้ เหลือน้อยกว่า 5,000 รายต่อปีในปี 2565 นอกจากนี้บรรดาประเทศภาคียังร่วมกันทำลายทุ่นระเบิดมากกว่า 54 ล้านลูก อย่างไรก็ตามสถานการณ์ความขัดแย้งในหลายพื้นที่ทั่วโลก โดยเฉพาะสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ซึ่งปะทุขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 ส่งผลกระทบกับอนุสัญญาออตตาวา และหลายประเทศเกิดแนวคิดที่จะนำทุ่นระเบิดสังหารบุคคลกลับมาใช้ในสนามรบอีกครั้ง ยูเครน โปแลนด์ ลิทัวเนีย ลัตเวีย เอสโตเนีย และฟินแลนด์ ซึ่งต่างมีพรมแดนติดกับรัสเซีย ประกาศถอนตัวจากอนุสัญญาออตตาวา เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ หลังสถานการณ์ความตึงเครียดจากสงครามรัสเซียยูเครนทวีความรุนแรงขึ้น และยังไม่มีแนวโน้มที่จะยุติลง นอกจากนี้ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าประเทศเหล่านี้พร้อมดำเนินมาตรการทุกอย่างที่จำเป็น เพื่อปกป้องดินแดนและประชาชน นายอันตติ ฮักคาเนน รัฐมนตรีกลาโหมฟินแลนด์ระบุว่า การตัดสินใจถอนตัวจากอนุสัญญาออตตาวาจะช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยของฟินแลนด์ ซึ่งมีพรมแดนทางตะวันออกติดกับรัสเซียราว 1,340 กิโลเมตร และการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลจะจำกัดเฉพาะสถานการณ์ที่ประเทศกำลังถูกโจมตีเท่านั้น ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศยูเครนอ้างว่าเมื่อเผชิญหน้ากับการรุกรานของรัสเซีย รัฐบาลยูเครนจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของพลเรือนและการปกป้องประเทศเป็นลำดับแรก พร้อมเน้นย้ำว่าแม้การตัดสินใจถอนตัวจากอนุสัญญาออตตาวาจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากแต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็น ทั้งนี้อนุสัญญาออตตาวากำลังเผชิญความท้าทายจากสถานการณ์ในโลกปัจจุบัน ไม่เพียงแต่การประกาศถอนตัวของประเทศภาคีเท่านั้นแต่ยังรวมถึงกรณีการพัฒนาทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่มีความล้ำสมัย รวมถึงการที่บรรดาประเทศมหาอำนาจและประเทศที่ครอบครองทุ่นระเบิดสังหารบุคคลจำนวนมาก อาทิสหรัฐ รัสเซีย จีน อินเดีย และปากีสถาน ไม่ได้เป็นประเทศภาคีของอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก่อให้เกิดความกังวลว่าประชาชนผู้บริสุทธิ์จะเผชิญกับผลกระทบและความสูญเสียจากทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ธนิก ธนกรไพศาล รายงาน